ผจญภัย
ช่วงเพนกวินผจญภัยนะฮะช่วงนี้ครับเราจะพาเด็กๆนะครับไปเรียนรู้กันนะครับนอกจากในห้องเรียนแล้วเราจะไปเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยนะฮะ
โอ้แล้ววันนี้จะไปไหนเนาะจะไปทะเลหรือภูเขา ท้องฟ้า หรือจะไปเที่ยวไหน อยากรู้จังเลย อ้าว ต้องสนุกและพิเศษแน่ๆเลยเพราะไม่รอกันเลย
รู้ไหมว่าเรากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะพาไป แปลงผัก
โอ้
เอาละทีนี้พวกเราอยากจะมารู้จักผักกันไหม
อยาก
อ้วนฟังเขาหน่อยสิ อ้วนไม่ฟังเขาเลยอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนหมดแต่จะวิ่งข้ามสะพานอยู่นั่นน่ะพวกเราพร้อมอย่างนี้ไปรู้จักผักกัน ดีมากถ้าพร้อมแล้วตามพี่เปิ้ลมา อ้วนไปก่อนนี่อ้วนไปก่อนอ้วนไปก่อนอ้วนไปอ้วนไปโอ้โห โอ้โหสะพานยวบเลยสะพานยวบอ้วน มาเลยพวกเรามาครับมาตามมาตามมา ก่อนอื่นนะที่เราจะไปรู้จักผักกันมารู้จักคนที่ปลูกผักก่อนนี่ครับชื่ออะไรคะ
ใจค่ะ
พี่ใจนะฮะเด็กๆไหว้พี่ใจก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละเด็กๆอยากรู้ผักอันไหนถามพี่ใจได้เลย
ชี้ได้เลยค่ะ
ชี้ได้เลย อันนี้
เป็นพริกขี้หนู
วายพริกขี้หนูเฮ้ย ปึ๊บ ว้าวนี่ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ
ตัวนี้เรียกกะเพราค่ะ
ต้นกะเพราต้นกะเพรา
กะเพราขาว
หนูก็กินกะเพราหมูสับ
จริงเหรอเปิ้ลเคยกินแล้วใช่ไหม รสชาติเป็นไงนะ
ดู
เค็มๆโอ้หอมไหมหอมไหม หอมไหมอ้าวก่อนอื่นนะครับต้องเอาผักเนี่ยมาล้างก่อน ล้างเสร็จปุ๊บลองชิมสิ โอ้โหเก่งอ่ะ 1 2 3งับ โอ้โหเก่งอ่ะ โอ้โหเก่งอ่ะ เฮ้ยเป็นไงบ้างปื้ม <laughs> น้ำลายยืดน้ำลายยืด
อันนี้ใครรู้บ้างดอกอะไร
ผมไม่รู้ดอกจำปา
อันนี้คือดอกสลิดหรือดอกขจรที่เป็นลวกจิ้มน้ำพริกได้ค่ะหรือว่าผัดน้ำมันหอยได้
อ๋อเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ผัดน้ำมันหอยจะอร่อยมากนะฮะ
อันนี้ดอกชมจันทร์ค่ะ
ดอกชมจันทร์นะฮะดอกชมจันทร์นี่เขาเอาไปทำอะไรกัน
ตัวนี้กินขับถ่ายล้างคอเลสเตอรอลค่ะ ล้างไขมันในร่างกายได้
อ๋ออ้วน ล้างไขมันในร่างกายได้ด้วย
แล้วก็ถ่าย อันนี้ดอกพริก
อ้วนสนใจไหม
กินได้
อ้วนเอาไหม
กินได้เปล่าเนี่ย
อ้วนต้องคิดดูก่อนใช่ไหมครับอันนี้กินได้ไหม
ดอกพริกลูก กินได้ค่ะ กินสดได้เลย
กินสดก็ได้ด้วย
ค่ะ
ใครจะกินสดครับอันนี้เก่งมากลองดูนะลองดูนะต้องล้างก่อนไหม
ไม่ต้องล้างก็กินได้ค่ะ
ไม่ต้องล้างเพราะว่าที่นี่เราไม่ใช้สารพิษเลย
ของเราปลอดสารพิษ
ถูกต้องงั้นกินสดๆได้เลยครับ
เรากินไม่ดีอย่าเกินจริงเลย
อ้าว หายไปแล้ว เด็กๆครับ เด็กๆนี่ดูอะไรนี่เราชอบกินสลัดกันไหม สลัดผักใช่ไหม นี่เป็นไง
Watercress
Watercress
ว่า
อ้วนไหนพูดสิ Watercress
Watercress
พูดเป็นภาษาอังกฤษภาษาสำเนียงอังกฤษ Watercress รักที่สุดเลยรักที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกินผักกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเนี่ย ถือผักที่ตัวเองจะกินไว้ คนละหนึ่งต้นเอาละครับ
เร็วหาเร็ว
ใครกินผักหนึ่งคำป้อนพี่เปิ้ลหนึ่งคำพร้อม เอาใครต่อ ป้อนพี่เปิ้ล
ใหญ่
ต่อไป ป้อนพี่เปิ้ลหนึ่งคำ ต่อไปหนูกินหนึ่งคำป้อนพี่เปิ้ล ใครต่อไป
ยังไม่ได้กิน
เอา
เอาไป
โอ้ยฟันเหลืองเลย
กินผักอย่างนี้เต็มปากเลยไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ
อร่อยไหมคะ
บอกไว้เลยนะฮะถ้าเด็กๆกินผักนะครับแล้วจะแข็งแรงแบบพี่เปิ้ลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เด็กๆจะต้องกินผักใช่ไหมครับ และช่วงนี้นะครับต่อไปเด็กๆจะได้มาเรียนรู้กับเรื่องนี้ครับภาษาอังกฤษกับพี่พอลล่าดีกว่าฮะ
Vegetable งงอะสิ
Vegetable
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 รู้ไหมคะว่าคืออะไร
ถูกต้องผักฮะมีเด็กตอบถูกด้วย
เก่งมากค่ะ
สะกดยังไงครับสะกดยังไง
V E G E T A B L E vegetable
แปลว่าผักครับหนูสะกดยังไงฮะ
V E G E T A B L E ยังไงนะคะ
ฟังทันไหมครับ D A G A Daga
อะ
แก้ปวดหัว <laughs> งงดิ เอาละครับ เด็กๆจำกันได้หมดแล้วนะฮะ เด็กๆได้เรียนรู้เยอะแยะมากเลยนะฮะ เตรียมตัวพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
มาก
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่นี่นะฮะ วันอังคารช่อง 3 เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ เรามาสนุกกันกับรายการเพนกวินสีชมพู
สีชมพู
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
พวกเรามามองท้องฟ้าเป็นสีชมพู พวกเราดูพื้นน้ำเป็นสีชมพู และภูเขาพื้นดินก้อนหิน ให้ทั้งโลกนี้เป็นสีชมพู โลกเป็นสีชมพูด้วยจินตนาการ พวกเราชูมือร้องฮู้ฮู้ฮู้ พวกเราสนุกด้วยจินตนาการฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้หากพวกเรามีจินตนาการปรบมือพลัน หากพวกเรามีจินตนาการปรบมือพลัน กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กระโดดขึ้นบนท้องฟ้าแล้วทำท่าที่เราอยากทำ